สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ วันนี้ THEGREADT กลับมากับเกม Marvel Duel อีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเรานำเสนอ deck เอ่อ Captain Marvel นะฮะ วันนี้มานำเสนอ deck เฮล่าบ้าง นะเป็นแก๊ง Ragnarok นะฮะ ซึ่งการจัด deck นะฮะ ง่ายง่ายนิดเดียวนะฮะ เราจะเล่นจอมทลายล้างอย่างเดียว นี่นะฮะคดี Massacre เนี่ย เราจะให้ดูว่าเราจัด deck อย่างนี้นะฮะ ไปดูที่เฮล่านี่แหละ เราจะเน้นเอาตัวแล้วนั่นล็อกเข้ามาเยอะๆนะฮะ เพื่อเอามาฆ่ามันให้ตาย โดยการใช้จอมจอมขมังจอมเฮียอะไรนะ จอมทำลายล้าง แล้วก็ใส่ขวานแดกเพื่อนนะฮะ แค่นี้เอง combo ของมันอะ <coughs> เสร็จแล้วตัวเฮล่าเนี่ยไม่จำเป็นเฮียอะไรเลย ใส่มาก็กะไว้ว่าเผื่อ late game ก็ จริงๆเราเล่นจอมทำลายล้างอะเราไม่เล่นเฮล่านะฮะ แล้วเราเล่นตัวนี้สำคัญตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะๆนะ เอามาใส่แบบว่า ไม่ต้องอัพดาวอ่ะ ใส่แม่งยืนสามสี่ตัวไอ้เฮี้ยมากเลยตัวเนี้ย combo ของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวพวกนี้ตาย มันก็จะไปเพิ่มพลังให้ตัวขวาสุด เดี๋ยวเปิดให้อ่านนะฮะ เพิ่มพลังให้ตัวขวาสุดน่ะ ตัวขวาทั้งหมดได้รับพลังแปดหน่วยคือ ถ้าตัวซ้ายถูกสังหารคือ สมมติว่าเอาตัวแทงวางไว้ซ้ายใช่ไหมตัวแทงตายปุ๊บตัวขวาทั้งหมด ของไอ้เหี้ยเนี่ยเพิ่มตัวละแปดนี่มันเป็นนี่เป็น combo เพื่อไว้ให้จอมทำลายล้างนะฮะ แล้วพอ มันเพิ่มทีละแปดสะสมสะสมใช่ไหมจอมทำลายล้างเนี่ยใช้ขวานแล้วก็แดกเพื่อน ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันตายง่ายอยู่แล้วก็หมดมันก็ตายใช่ไหม พอตายปุ๊บไอ้นี่เพิ่มพลัง ไอ้นี่แดกเพื่อน สุดท้ายเหลือตัวเดียวอย่างง่ายดายเพราะว่าไอ้พวกเฮี้ยนี่ตายหมด ไอ้พวกเฮี้ยนี่ตายหมดมันไอ้พวกแก๊งไจแอนท์อ่ะ มันจะมันจะพอก่อหมดมันตายไง แล้วพอเหลือจอมทำลายล้างตัวเดียวเกิดอะไรขึ้น มันก็จะตี หัวขบฏนี่คือคือต้องเหลือตัวเดียวในสนามนะฮะเอฟเฟกต์นี้ถึงจะติด ก็คือเพิ่มพลังสองเท่าและได้รับ critical ก็คือมันมีทำลายล้างด้วย มันสามารถตีตัวซ้ายและตัวขวาตายหมดได้ถ้าเกิดฟลุกติดนะฮะถ้าไม่ติดก็ไม่ติด นี่มันไม่ใช่ว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะ คือเราเล่นแค่นี้จริงๆส่วน deck เสริมของมันน่ะ เราเอาสไปเดอร์แมนมาเพราะว่ามันมีตันเยอะเราเอาตัวตันเข้ามา <laughs> เอามาตันอย่างเดียวไม่ได้เล่น deck มันนะฮะไม่ได้เล่น deck มันเพราะงั้นไม่ต้องใส่ตัวอะไรไปมากก็ได้นะฮะเอาตัวตันมาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัน นะ ตัวเนี้ยตัน พวกเวทมนต์ stun เนี่ยสำคัญเนี่ยอ้วนเนี่ย อ่า ของดีนะฮะ เราไม่เล่นซิลเลยเพราะว่า เราไม่ได้เอาเขามาโจมตีนะฮะ ไอ้นี่ก็ตันนะจริงๆแล้วเนี่ย เรามาตันอย่างเดียวนะฮะไอ้นี่ก็แถมแถม แล้วก็ แค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรเลยนี่คือเอาไว้เสริมสตันมาว่าระหว่างที่เราจะได้กับเพื่อนกันอยู่งั้นอ่ะก็ให้อีกทีมหนึ่งมันตันไว้ก่อนไงมันได้ไม่มาตีเรา ส่วนไอรอนแมนเนี่ยไม่เล่นเลยนะฮะแต่ว่าเอาเข้ามาเพื่อเอา skill ของไอรอนแมนนะฮะ ทีนี้ deck รวม deck พิเศษเนี่ยเรา เราอะไรก็ได้อะที่มันมี stun อ่ะ ผมก็ใส่มะม่วงมานะฮะแล้วก็ของเด็ดคืนนี้ เอาไว้ใส่พวกตัวแท้งนะฮะ เอาไว้ให้ใส่ให้มันยืนให้มันเอ่อให้ จอมทำลายล้างแดก โล่นี่ก็ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่จี๊ดอะโล่ โล่ของของ deck ล็อกจี๊ดกว่านะ deck ที่มันล็อกขาย เนี่ยมีแค่นี้แหละจริงๆเราเล่น deck หลักก็คือเฮล่านะฮะวันนี้นะฮะส่วนสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นเอามาเสริม stun เท่านั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มสู้กันดูว่า พอจะไหวไหมนะฮะเราใช้ deck นี้นะฮะ ที่เราจัดกันเมื่อกี้ อ่าไปดู
Death is patient.
ถามว่าเอาไปเล่น rank ได้ไหมก็ห้าสิบห้าสิบนะฮะเพราะว่าปั้นยากปั้นยากนิดนึงกว่าจะออก แต่จริงๆออกไม่ครบก็พอสู้ได้นะพอเล่นได้แต่ถ้าออกครบก็คือมัน win แน่นอนอ่ะไม่กลัวกระทั่ง Yellow Jacket มันก็ไม่กลัวนะฮะเพราะว่า จอมอ่าจอมขมังจอมขมังไอ้เหี้ยจอมเหี้ยอะไรนะจอมทำลายล้างเราอ่ะ มันตีแบบบางที อัพขึ้นสามร้อยได้อ่ะ เราเราจับคู่นะฮะระหว่างนี้ เรารำคาญเพลงอ่ะเราปิดเสียงนะ ปิดเลยฮะรำคาญชิบหาย สวัสดีครับเป็นคนชื่อสวัสดีครับด้วย เราจะเล่นเงียบๆอย่างนี้นะฮะ อืมออกอย่างนี้ ไม่เป็นใจเลย อ๋อเพื่อนไม่ลงการ์ดเอ้มันไปไหนวะนะ โอ้โหออกอย่างนี้ การ์ดมีน้อยเลยตู ลองอัปเกรดตรานะเพื่อให้ จอมทำลายล้างของเรานะได้ออกใน turn สาม ซึ่งถ้าออกเร็วก็ยิ่งมีสิทธิ์ชนะมากขึ้นนะฮะ เอาโดนระเบิดตายไปดิ โฮกันนะฮะ โฮกัน โอ้โหเนี่ยต้องซื้อเก็บไว้แต่ยังไม่ใช้เนี่ยต้องซื้อเก็บไว้ อืม โฮกัน ลาก่อย ไอ้ตายแล้วเรียก symbiote ออกมานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ คือเราเล่น deck จอมทำลายล้างเนี่ยจะต้อง ต้องให้มันตายเร็วๆตายให้หมดเลยอะ แล้วเหลือ จอมทำลายล้างคนเดียวติดขวาน หรือไม่ก็ให้มันแดกเพื่อนไปเรื่อยๆก็ได้เอา symbiote ไว้กินก็ได้ ออกไหมไม่ออกเว้ย จอมทำลายล้างเราถ้าทาสีไม่ออกลำบากแล้วนะฮะ เก็บตังค์ไว้ดีกว่า ร้านเลเวลสามก็ ตัวตัวมันเลเวลสามใช่ไหมน่าจะดึงไว้เลเวลสามสักแป๊บหนึ่ง ยืบโดนระเบิดเรียบโอ้ไม่เรียบเว้ย เราจะปั้นมาให้เป็นแก๊งเฮล่าทั้งหมดนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ deck อื่นเลย deck อื่นเอามาเสริมเท่านั้น เราก็ปั้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถ้าเกิดว่า จอมเขมือบจอมอะไรอีกอะจำชื่อไม่ได้สักที จอมทำลายล้างไม่ออกก็ไม่เล่นแล้วนะฮะ นี่ออกใส่หน้าเลยเนี่ยพร้อมขวานนะฮะมา ตอนนี้เอาจริงนะ ขวานได้เอาไว้กินเพื่อนนะฮะซึ่งเอาตัวแท้งเนี่ยมาให้กิน ตัวระเบิดก็ได้ คราวนี้ก็ ไม่มีอะไรนะ อ่ะใส่ตันไป เดี๋ยวจะใช้สตันให้ดูนะฮะ ระเบิดนี่ต้องใช้ไหม ยังเนาะ ตันซื้อเก็บไว้นะฮะ อุ้ยต้องซื้อแล้วอะแต่ว่าเดี๋ยวตาหน้าตาหน้า ไป แล้วตอนนี้ต้องเก็บไว้สี่บาทนะ เพื่อเอาเอาวิชา skill กระสุนของไอรอนแมน ต้องเก็บไว้สี่บาททุก turn ก็จะโตช้าหน่อยแต่ว่ามันก็คุ้มอ่ะ อืม บึ้มเข้าอีกเรียบ ไม่ต้องโชว์ไว้ จอมทำลายล้างไม่ได้โชว์สักทีเดี๋ยวเรา turn หลังๆเนี่ย ต้องอัพล้างไปเรื่อยๆหาไอ้ตัว ไอ้ตัวที่เรื่องอะไรนะตัวที่ทำให้ตัวขวามันโหดขึ้นเรื่อยๆ ตัวตันเอาตัวตันมาเล่นดีกว่าเอาไอ้ระเบิดออกไปได้แล้วมึงอะ นี่อยากสี่ดาวมา เอามาให้แดกซะเลย อยากสี่ดาวดีนะ อ๋อไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย พอไหมเอามาไว้งั้นไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้เจอที่สองแล้วนี่ใช้ระเบิดไป ใช้มึนด้วย โอเคซื้อไปได้แล้วก็ต้องเหลือไว้สี่บาท ยังปั้นทีไม่ครบเลยจะชนะแล้วเนี่ย มึนไม่ได้ไอหมา ไอหมา น่ารักคุณเชียร์หมา อืม แดกแล้วแดกเพื่อนแล้วแดกเพื่อนแล้ว แม่ถ้าตีตัวซ้ายนี่เฮฮาเลยอะ เอามาสับมั่งเลวเนี่ยเหลือตัวเดียวนะโหดนะฮะสังเกต damage ขึ้นสองเท่า เอ๊ะแก๊งตัวหายไปไหนเนี่ย แก๊งนั้นมาล็อกนะหายไปเลย นี่มาแล้วหนึ่งหนึ่งตัว ไอ้นี่ไม่เอาแล้วตายแล้วมัน เป็นเซมิโอดมาชักช้า เอานี่มาตันดีกว่า นี่ออกไป โอเคเอาแค่นี้ก่อน ตัวอื่นไม่ต้องโมอะไรมากมายนะฮะเน้นแค่จอมทำลายล้าง จะอัปเกรดร้านค้า อ๋ออ๋อ อย่ามาตีตัวขวาฉันนะ ห้ามนะ ตัวแท้งก็ยืนอยู่ทนโทษตีไปสิ เอาละตายจะหมดแล้ว เอ้ยอย่าเฮ้ย อีบ้าเอ้ยตีตัวขวาตัวทำไม แดก ตาหน้าแดกเปล่าวะ อ๋อตัวนี้ต้องตีก่อนไม่ได้แดกโชว์เลย อ้าวตายห่าอ้าว ตายก่อนไอตัวกระจอกกระจอกเนี่ยนะ เดดเบิร์ด อะไรกันนี่ นี่เราจะอัดคลิปมาโชว์หรืออะไรโชว์เดดเบิร์ด ไม่ได้ต้องนำเสนอเด็กเดดเบิร์ดกันนะฮะไม่ใช่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหมดเวลาจะหมด โอ้ยดึงไม่ขึ้นอีก พอเออ ไม่ได้โชว์เลย นี่จะโชว์แค่คอมโบแค่ขวานแดกเพื่อนแค่นั้นเอง โอ้มันตีหกสิบสองว่ะ อืม แดก อ้าวไม่ติด <laughs> ไม่ติดคลิ โอเค ยังไม่ตายเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอออะไรดีๆไม่ออกเลย อ้าวมาดิมาดิครับ ขาดอีกตัวหนึ่งครับ หมดแล้ว โอ้นี่ดีนี่ดี นี่ใส่เลย ที่ทำให้ลดสิบห้าทั้งทุกตัวยกเว้นตัวที่ใส่อะ ยกเว้นตัวแรกนาร็อกที่ใส่อะ เปิดมาจัดการเลยนะฮะ เพราะเราอยากให้คนอื่นตายอยู่แล้วทีมเราอะ เดี๋ยวเหลือไว้แดกตัวหนึ่ง บึ้ม เละ เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคัดส่งคัดซีนอะไรเนี่ย เออ ขอแดกหน่อย อย่าตายขอแดก แดก แดกสิลูกแดก เออ นั่นแหละ ดูนะ ดูนะ ตีนี่ตัวขวาตายด้วยนะฮะ อ้าว ไม่โดน แต่ว่าขึ้นสองร้อยเนี่ย เอาไว้ตี วาย เจ โดยเฉพาะเลยนะฮะ วาย เจ คือนี่ อ่า Yellow Jacket นี่ก็เป็นคอมโบง่ายๆนะฮะ ที่เอา เอ่อ จอมทำลายล้างแดกเพื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ แต่คอมโบหลักอ่ะมันยังไม่ออก มันต้องอัพร้านให้ให้มันสูงๆโอเคนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปแล้วนะฮะ วันหลังมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ